สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาภาษาไทยในห้องเรียนครูยุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆ บทที่ เก้า นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่ยืมในภาษาต่างประเทศนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง จนถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า เรื่องคิดไปรู้ไปว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเพื่อจะนำมาตอบคำถามในบทที่ เก้า ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้อ่านเรื่องราวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาเปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด อ่านเพิ่มเติมความหมาย จะมีคำว่า คริสต์ศักราช คอมพิวเตอร์ คีย์ข้อมูล เซฟข้อมูล ทาวน์เฮาส์ พรินท์ เว็บไซต์ สลัด ออทิสติก ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า อินเทอร์เน็ต อีเมล Handy Drive และคำเหล่านี้นะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ ที่เวลานักเรียนพูดถึงแล้ว นักเรียนก็จะทราบทันทีเลยว่าหมายถึงอะไร โดยที่เราไม่ต้องแปลเป็นไทย แต่ถ้านักเรียนอยากทราบความหมายในภาษาไทยว่ามันหมายถึงอะไร ให้นักเรียนนะคะ อ่านในช่องสีชมพูเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฉันเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด อาชอบกินสลัดผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน ลูกชายของเพื่อนแม่ที่เป็นออทิสติกใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี การแข่งขันกีฬาคนพิการมีขึ้นครั้งแรกเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และนั่นก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะที่ในหนังสือได้คัดเลือกมาให้นักเรียนได้ศึกษา เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องคำมาจากภาษาต่างประเทศค่ะ
มาเรียนรู้คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศกันต่อเลยนะครับ คำที่มาจากภาษาอังกฤษ ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมีลักษณะโครงสร้างแตกต่างจากภาษาไทย เพราะภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด แต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีพยางค์ที่นำมาประกอบท้ายศัพท์ เพื่อให้รู้หน้าที่และความเกี่ยวข้องของคำในประโยค ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษ เกม เค้ก ฟรี ทีม กราฟ เบนซิน เปอร์เซ็นต์ โปรตีน สวิตช์ วิตามิน และยังมีอีกมากมาย
คุณครูจะมีคำตัวอย่างให้นักเรียนเพิ่มเติมนะคะ แซนด์วิช โทรศัพท์ ทาวน์เฮาส์ อีเมล มอเตอร์ไซค์ แท็กซี่มิเตอร์ เปียโน คอมพิวเตอร์ แฮนดี้ไดรฟ์ แผ่นซีดี Internet ค่ะ เหล่านี้ก็เป็นอีกตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกันว่ามีคำภาษาไทยที่ยืมมาใช้กับภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันอยู่ทุกๆวันเลยค่ะและมาถึงแบบฝึกที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในคลิปนี้นะคะ จะมีหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ ตอบคำถามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม หน้า แปดสิบแปด ข้อ สี่ ถึงข้อ หก หน้า แปดสิบเก้า นะคะ บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำ เลือกชื่ออาหารเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็นำคำในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนมาเติมให้ถูกต้องนะคะ สำหรับหน้า เก้าสิบ นะคะ ให้โยงเส้นให้คำทางซ้ายมือและภาพทางขวามือมีความสัมพันธ์กัน นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพและจับคู่คำเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพในช่วงโควิดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ